วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนคำศัพท์เพิ่มเติมเกี่ยวกับในบัตรคำวันนี้อ่ะลองอ่านตามก่อนมอแอแมไม่เอกแม่
มอแอแม่ไม่เอกแม่
พออพอไม่เอกพ่อ
พออพอไม่เอกพ่อ
รออะกอรัก
กออะกรอรัก
สอเอือเสือ
สอเอือเสือ
วันนี้จะมีทั้งหมดสี่คำนะคะเดี๋ยวเรามาดูในนิทานนะคะว่านิทานเรื่องนี้ชื่อว่าโตโต้จอมซนดูสิว่าจะมีในคำศัพท์ที่ครูนำมาอยู่ในนิทานเล่มนี้หรือเปล่านะคะพร้อมฟังนิทานหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าโตโต้จอมซนนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กลองอ่านตามคุณครู ฉันชื่อโตโต้
ฉันชื่อโตโต้
คอยาวขาเรียว
คอยาวขาเรียว
รูปร่างปราดเปรียว
รูปร่างปราดเรียว
คล่องแคล่วว่องไว
คล่องแคล่วว่องไว
นี่คือตัวฉัน
นี่คือตัวฉัน
วันนี้ยังเล็ก
วันนี้ยังเล็ก
เป็นยีราฟเด็ก
เป็นยีราฟเด็ก
รอวันเติบโต
รอวันเติบโต
ฉันชอบดูดนม
ฉันชอบดูดนม
กลมกล่อมชื่นใจจากที่เราฟังนิทานเล่มนี้ไปแล้วในนิทานมีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างที่อยู่ในนิทานมีคำว่าแม่มีคำว่าอะไร เสือแล้วก็ รักอ่ะลองสะกดคำสิอันแรกที่เด็กบอกคุณครูคือคำว่าอะไรนะคะ อ่ะพ่ออ่ะลองอ่านสะกดคำสิ
พออพอ อพอไม่เอกพ่อ
ถูกต้องเอามาอีกหนึ่งครั้ง
พออพอไม่เอกพ่อ
ต่อแม่มีพ่อแล้วก็มีใครนะ
มอแอแม่ไม่เอกแม่
เอาใหม่อันนี้สระเอลองสะกดใหม่สิคะ
มอแอแม่ไม่เอกแม่
คำนี้อ่านว่าแม่ถูกต้องต่อแม่
กอ
รอ
รออกอไม่เอก
กอ เอาใหม่อีกหนึ่งครั้ง ถูกต้องอะไรอีกหนึ่งคำคือคำว่า
ซอ เสือ
อีกหนึ่งครั้งพร้อมกัน
สอ เอือเสือ
อันนี้ก็คือสอเอือเสือวันนี้คุณครูให้คำศัพท์ทั้งหมดกี่คำสี่คำนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กแต่ละกลุ่มลองดูนะคะว่าคำศัพท์นี้อยู่ในหน้าไหนบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้ลองออกมาเล่านิทานดูนะคะทีละกลุ่ม
เจอแล้วพ่อ
อ่ะลองอ่านสิคะอ่านยังไงเอ่ย
พอ อพอไม่เอกพ่อ
อ่ามีคำว่าพ่อแล้วลองหาคำต่อไปมีคำไหนอีกเอ่ย
ผมเจอแม่แล้ว
อ่ะลองสะกดสิ
มอแอแม่ไม่เอกแม่
อ่ะมีคำว่าพ่อมีคำว่าแม่อ่ะลองหาอีกสองตัวสิที่คุณครูสอนอ่ะ
โตโตคอยาวขาเรียม ขาเลี้ยวขาเลี้ยวขาเลี้ยว พ่อแม่รักฉัน ฉันรักพ่อแม่ พ่อไปไหนพ่อแม่ รักฉันตลอด พ่อแม่หอมฉัน ก่อนนอนพ่อแม่หอมฉัน พ่อแม่ พอตื่นเช้าอากาศสดใสพ่อแม่จะพาฉันไปกินใบไม้นุ่มนิ่ม พ่อแม่พ่อแม่จะพาฉันไปกินใบไม้ที่นุ่มนิ่ม แสนอร่อย ตอนฉันเป็นคนนำหน้าพ่อแม่ อยู่ๆฉันเดินหลงเข้าไปในป่า กล้ากล้ากลัวกลัว มีเสือขย้ำฉันหกล้มพ่อแม่แตะเสือออกไปไกล เรื่องนิทานเรื่องนี้ก็จบลงค่ะ